สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พบกับ แอนเอ็ม สายล่าอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้มาลุ้นกับเจ้า CR เซเว่น อยู่ที่ดำเนินสะดวกนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วนกป่ามาร่วมเจ้า CR เซเว่น แล้วครับ ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปไหมครับ จะขึ้นไปหรือเปล่าเรามาลุ้นกันครับ นี่ครับ เป็นนกเสียงเล็กครับ นี่ครับกระโดดไปกระโดดมาอยู่ อ่าขึ้นไปทีละ step แล้วครับขึ้นไปทีละ step แล้ว ดูครับจะขึ้นไปไหม ซี อาร์ เซเว่น ก็ออดเอาอยู่ครับผม อันนี้มาขันอีกต่างหาก นี่ครับจะขึ้นไปร่วมไหมแล้วจะทีเดียวตับเลยก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะทีเดียวหรือเปล่าครับ แน่กิ่งขึ้นไปเลย นี่ครับผม ตอนนี้นกก็เข้าร่วมเจ้าเบี้ยวแล้วนะครับ ได้ลุ้นครับได้ลุ้นทั้งสองตัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ยนกเข้าร่วมรถใหญ่มา จะได้เรื่องไหมเนาะ เสียดายมากครับ นะมีมีร่วมอีกแน่นอน โอ้โห เสียดายเสียดายนู่น เบี้ยวงงเลย เอาละครับเรามาโฟกัสอยู่ที่ CR เซเว่น แล้วกันครับ สวัสดีครับ อ้าว ตายเลย เอาครับลุ้นกับ CR เซเว่น กันต่อครับ จะขึ้นไปตีไหม ไปไหนแล้วล่ะ เออ ไปตรงนู้นแหละ โอ้จะไล่ตีกันทำไมวะ แยกตัวตีก็ได้ตัว ดูครับจะขึ้นไปไหมครับผมตอนนี้ก็อ่อนอัวอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ไม่ยอมขึ้นสักทีครับ จะขึ้นไปไหมครับผม นี่ครับดูครับดูลีลา ของนกป่านะครับ มาแล้วครับ ส่วนเจ้า เสียเบี้ยวก็ตัวเก่ากลับมาแล้วครับหนูจะลงตีไหม นี่ครับขึ้นไปทีละสายทีละสายครับ สเต็ปมันแน่นอนจริงๆนกป่าตัวนี้ นี่ครับ ดูครับดู อีกสองสายครับจะถึง มาแล้วครับผมย่องเข้ามาย่องเข้ามาแล้วครับ ดูสิจะเป็นยังไง ถอยหลังนะครับถอยหลังอีกแล้ว นี่ครับผมอยู่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือของจอภาพนะครับผม บินขึ้นข้างบนเลยครับทีนี้ โธ่ บทจะขึ้นขึ้นบนเลย ดูครับจะลงมาอีกไหม